มันเหมาะกับการเป็นของฝากซื้อทีก็กินกันได้ทั้งครอบครัวชิมนิดชิมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะและที่สำคัญอย่างที่บอกฮะเรื่องของทำเลก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราเห็นฝั่งของคนซื้อเนี่ยซื้อ KrispyKreme ไปฝากเพราะว่านอกจากจะหาซื้อได้ตามห้างในกรุงเทพปริมณฑลแล้ว KrispyKreme อย่างที่ผมบอกเขาจะตั้งอยู่ตามพวกสถานีขนส่งต่างๆและจะอยู่ตรงไหนรู้ไหมคุณผู้ชมอยู่ตรง gate บางคนบอกว่าเคยถึงขนาดรอซื้อ KrispyKreme จนตกเครื่องก็มีมาแล้วนะฮะ
SumUp ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ SumUp ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดนะครับกับผมต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์นะครับอย่าลืมนะครับผู้ชมติดตาม SumUp ได้นะครับเรามีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ติดตามได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเรานะครับ Facebook YouTube นะครับแล้วก็ Spotify Podcast Connect เติม S แล้วก็ TH ด้วยนะครับวันนี้เรื่องที่เรามาพูดคุยกันนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านที่อยู่ต่างจังหวัด น่าจะ เคยได้รับของฝากนี้นั่นก็คือ KrispyKreme นะ คือตอนนี้ KrispyKreme เนี่ยมันกลายเป็นบางคนบอกว่ามันเป็นโอท็อปประจำกรุงเทพหรือของฝากประจำกรุงเทพก็ว่าได้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราจะสังเกตอย่างหนึ่งอย่างเช่นในสนามบินเวลาคนเดินทางเนี่ยจะซื้อ KrispyKreme นะ และรวมทั้งหลายคนบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไม KrispyKreme เนี่ยมันถึงกลายเป็นโดนัทที่คนที่มาจากต่างจังหวัดจะต้องซื้อกลับไปฝากคนที่บ้าน เราย้อนไปฮะ KrispyKreme เนี่ยเริ่มต้นธุรกิจในปี 1937 นะฮะโดยเวอร์โน รูดอร์ฮะซึ่งเป็นหนุ่มน้อยชาวอเมริกัน เขาทำโดนัทจากสูตรหมักยีสต์ที่ซื้อมาจากชาวฝรั่งเศสแล้วส่งขายตามร้านขายของชำแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมฮะ KrispyKreme ก็เติบโตแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคจนกระทั่งสามารถเข้าตลาดทรัพย์ได้นะเป็นตลาดทรัพย์ของนิวยอร์กในปี 2000 ก่อนที่เวลาต่อมาครับมันจะเจอเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมนั่นก็คือกระแสของคนรักสุขภาพสูตรอาหารต่างๆเครื่องดื่มต่างๆมันก็ต้องมีอย่างเช่น low sugar sugar free เป็นต้นเนี่ยนะครับผม KrispyKreme ก็มียอดขายที่ลดลงจนกระทั่งต้องมีการยื่นล้มละลายเพื่อปรับโครงสร้างธุรกิจในปี 2016 ก่อนที่ JB Holding Company เข้ามาซื้อกิจการครับแล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งในไตรมาสแรกของปี 2023 KrispyKreme เนี่ยทำรายได้ไปสูงกว่า 418 ล้านเหรียญสหรัฐครับผมซึ่งคุณผู้ชมครับโดนัทไม่ใช่แค่ของโปรดของคนอเมริกันเท่านั้นแต่ว่าในช่วงก่อนที่มีการเปิดสาขาในไทยเวลาคนไปต่างประเทศในประเทศที่มี KrispyKreme ขาย ก็จะซื้อ KrispyKreme จากต่างประเทศ กลับมาฝากคนที่เมืองไทยครับและหลังจากนั้นคนที่นำ KrispyKreme เข้าเปิดในเมืองไทยก็คือคุณอุศนีมหากิจสิริลีโอนิโอนั่นเองฮะ เป็นทายาทของ King Food Group หรือว่าถ้าเราเรียกกันนะก็คือกลุ่ม PM Group นั่นเองฮะของคุณประยุทธ์มหากิจสิรินั่นเอง ก็คือนำธุรกิจ KrispyKreme เข้ามาจำหน่ายในเมืองไทย จริงๆต้องบอกว่ากลุ่มของคุณประยุทธ์มหากิจสิริหรือว่าคุณกึ้งเฉลิมชัยมหากิจสิริทุกวันนี้เนี่ย ถือว่ามีแบรนด์ร้านอาหารมีแบรนด์หลายๆแบรนด์พอสมควรนะอย่าง Pizza Hut Taco Bell ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ครอบครัวมหากิจสิริก็นำเข้ามาทำตลาดในเมืองไทย รวมทั้ง KrispyKreme เนี่ยเปิดสาขาแรก โอ้โห คุณผู้ชม ย้อนไป 13 ปีเข้าไปแล้วมั้งฮะเพราะเปิดครั้งแรกที่สยามพารากอนเมื่อปี 2010 จนคนเนี่ยไปเข้าคิวต่อแถวกันเลยนะฮะ ความนิยมของ KrispyKreme ก็ยังมีอย่างต่อเนื่อง จนมันกลายเป็นสินค้าที่คนกรุงเทพ คนปริมณฑล คนที่เดินห้างเนี่ยจะคุ้นเคยกับ KrispyKreme แต่สำหรับคนต่างจังหวัดเนี่ยแม้ว่าจะมีโดนัทดังๆอย่างเช่น Dunkin' Donut Mister Donut ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยปัจจัยแรกเลยทีมงาน ConnectTheDots บอกว่ามันน่าจะเป็นที่เรื่องสาขา Mister Donut ซึ่งอยู่ในเครือของกลุ่มโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดมหาชนหรือว่าเซ็นเทลเนี่ยนะฮะพูดง่ายๆ มี 471 สาขา แล้วมี 70 จังหวัด หรือที่ไหนที่มีห้างเซ็นทรัลมีห้างโรบินสัน มีกลุ่มเซ็นทรัลอยู่ น่าจะต้องมี Mister Donut อยู่แน่ๆ Dunkin' Donut มีสาขา 296 สาขาอยู่ 40 จังหวัด Dunkin' Donut มีการเปลี่ยนมือบ่อยนะฮะจนกระทั่งมาอยู่ในกลุ่มของมัดแมน ส่วน KrispyKreme ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมีสาขาอยู่ที่ 57 สาขาทั่วประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่สาขาเนี่ยก็จะกระจุกอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลห้างดังๆ ศูนย์การค้าดังๆเนี่ยมีแน่มี KrispyKreme แน่ๆ ด้วยจำนวนสาขาที่มันต่างกัน มันก็เป็นไปได้ว่าทำให้ KrispyKreme เนี่ยได้รับความนิยม อีกประเด็นหนึ่งฮะก็คือว่าการหาซื้อยาก ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเหมือน rare item มันมีน้อย มันก็เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันนะคุณผู้ชมที่ทำให้ KrispyKreme กลายเป็นสินค้าที่จะต้องซื้อกลับไปฝากคนที่บ้าน กลยุทธ์การหาซื้อยากของ KrispyKreme ภาษาการตลาดเขาเรียกกลยุทธ์แบบนี้ว่า scarcity marketing นะหรือว่าการตลาดแบบขาดแคลน คือมันเล่นกับการหายาก การซื้อยาก การมีน้อยของสินค้า ตามแนวคิดจิตวิทยาที่เรียกว่า scarcity effect มันเป็นการที่คนเราเนี่ยให้คุณค่ากับสิ่งที่มีอยู่น้อย หาได้ยากมากกว่า และลดคุณค่าของสิ่งที่หาได้ง่ายและมีอยู่มาก ซึ่งเขาก็นำมาปรับใช้นะครับในทางการตลาดอยู่ด้วยการให้ผู้บริโภครู้ว่าสินค้าอย่าง KrispyKreme เนี่ยมันมีอยู่น้อย ขายในช่องทางและสถานที่จำกัด สร้างให้มันดูเข้าถึงยาก อย่างที่เรามาพบเห็นในเรื่องของการขายสินค้าแบรนด์เนมรุ่น Limited Edition คือมีจำกัดอะอย่างเวลารองเท้าหรือกระเป๋ารุ่น Limited ออกใหม่เนี่ยมันจะมี retailer ไปต่อแถวเลยกว้านซื้อหรือว่าไปจ้างคนมาต่อแถว ซื้อในจำนวนมาก เพื่อเอาไปทำอะไรรู้ไหมฮะไปขายต่อไปอัพราคาขายต่อนั่นเอง ซึ่งก็ทำให้ KrispyKreme ก็รับความต้องการเพียงแต่ KrispyKreme อาจจะไม่ใช่สินค้าแบบแบรนด์เนมเฮ้ยมันต้องซื้อที่กรุงเทพเท่านั้นนะมันถึงจะได้อารมณ์ความอร่อยมันถึงเป็นของที่หายากแล้วก็ทำให้คนในต่างจังหวัดโอ้โหแบบเฮ้ยไปกรุงเทพอย่าลืมซื้อ KrispyKreme กลับมาฝากนะอยากกินมากๆเลย และเรื่องของราคา KrispyKreme เนี่ยมีราคาสูงกว่าโดนัทอีก2เจ้าดังกินเนี่ยก็จะขายอยู่ที่ประมาณ20กว่าบาท มิสเตอร์โดนัทราคาก็จะใกล้เคียงกันแต่โดนัทของ KrispyKreme เนี่ยเขาขายแบบเคลือบน้ำตาลเนี่ย ชิ้นละ27บาท ถ้าเป็นหน้าอื่นเนี่ยทีมงานเราไปค้นหาข้อมูลมาจะอยู่ที่ประมาณ35บาทนะแล้วก็จะมีแบบโปรยกโหล12ชิ้น249บาทซึ่งจะถูกกว่าซื้อแบบแยกชิ้น2ชิ้นมากบางคนบอกโอ้จะซื้อไปทำไมชิ้น2ชิ้นซื้อเป็นกล่องซื้อแบบโอ้ยกโหลไปเลยแน่นอนว่าซื้อขนาดนี้แม่กินคนเดียวคงไม่ไหวนะ <laughs> น้ำตาลอาจจะขึ้นได้มันเหมาะกับการไปขอฝากซื้อทีก็กินกันได้ทั้งครอบครัวชิมนิดชิมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะและที่สำคัญอย่างที่บอกฮะเรื่องของทำเลก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราเห็นฝั่งของคนซื้อเนี่ยซื้อ KrispyKreme ไปฝากเพราะว่านอกจากจะหาซื้อได้ตามห้างในกรุงเทพปริมณฑลแล้ว KrispyKreme อย่างที่ผมบอกเขาจะตั้งอยู่ตามพวกสถานีขนส่งต่างๆและจะอยู่ตรงไหนรู้ไหมคุณผู้ชมอยู่ตรงเกตสังเกตไหมเวลาที่อย่างเช่นสนามบินดอนเมืองสนามบินสุวรรณภูมิเที่ยวบินในประเทศอย่างเงี้ยเขาจะไปขายอยู่ที่เกตเลยดังนั้นเราแบบยังไม่ได้ซื้อของฝากอะไรเลยอะเอาวะซื้อตอนเนี่ยเราใกล้จะขึ้นเครื่องได้แล้วฮะไม่ต้องแพ็คไม่ต้องโหลด บางคนบอกว่าเคยถึงขนาดรอซื้อ KrispyKreme จนตกเครื่องก็มีมาแล้วนะฮะ การที่ KrispyKreme มีสาขาที่ขายในกรุงเทพปริมณฑลคงจำได้ว่าช่วงโควิด 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคนไม่เดินทางสนามบินปิดห้างปิดมันก็มีผลกระทบเหมือนกันนะฮะแต่ว่า KrispyKreme ก็ยังประคองตัวได้ฮะเพราะเขาบอกว่าด้วยความเป็นของฝากแบบ KrispyKreme และการตลาดแบบเนี่ยทำให้มันหายากทำให้มันหาซื้อยากเนี่ยมันทำให้ในปีที่ผ่านมา King Food เนี่ยมีรายได้ประมาณ870ล้านบาทแล้วก็มีกำไร28ล้านบาทซึ่งฟื้นตัวและเติบโตจากช่วงของโควิดเนี่ยเกือบ200ล้านบาทเลยนะครับทีนี้ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาช่วงโควิดแน่นอนนะ KrispyKreme อาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะมีกลยุทธ์การตลาดแบบนี้เพราะจริงๆแล้วในหลักการธุรกิจถ้าลูกค้ามีความต้องการสินค้าเราก็ควรจะต้องมีการเปิดสาขาหรือขยายธุรกิจไปในความที่ลูกค้ามีและปัจจุบันเราก็ต้องยอมรับว่าศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าในทุกวันนี้ที่เป็นรายใหญ่ๆอย่างกลุ่มเซ็นทรัลกลุ่มเดอะมอลล์ก็แทบจะมีการเปิดสาขา อาจจะเรียกว่าเกือบทั่วประเทศแล้วก็ว่าได้ดังนั้น KrispyKreme เขาก็มีสาขาในต่างจังหวัดมากขึ้นนะพัทยาระยองจันทบุรีชลบุรีอยุธยานครราชสีมาแล้วก็นครสวรรค์ก็น่าแปลกใจฮะว่าเมืองท่องเที่ยว เขาบอกอย่างเชียงใหม่ภูเก็ตอ่ะยังไม่มีสาขาเลยอันนี้ก็แปลกเหมือนกันไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากลยุทธ์ของ KrispyKreme ที่ไม่ไปเปิดสาขาตามจังหวัดที่เป็นหัวเมืองใหญ่ๆหรือสาขาที่เป็นแบบจังหวัดนักท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรซึ่งตอนนี้จังหวัดเหล่านี้ ก็ยังต้องใช้วิธีการเช่นอาจจะซื้อจากจังหวัดใกล้เคียงไหมหรืออาจจะเป็นสินค้าแบบหิ้วนะครับมันเป็นไปได้ไหมว่าโอกาสในอนาคตของ KrispyKreme เนี่ยจะเปลี่ยนเกมคือการรุกตลาดต่างจังหวัดมากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนภาพจำของฝากประจำกรุงเทพกลายเป็นสินค้าที่หาซื้อได้ โดยทั่วไปเหมือนกับ2เจ้าที่มีอยู่ในตลาดบริษัทของคุณอุศนีกลุ่มของมหากิจสิริเองเนี่ย King Food Group เนี่ย เขาไม่ได้มีแค่ KrispyKreme เขามีแบรนด์ร้านอาหารอื่นๆซึ่งแบรนด์ร้านอาหารบางร้านเนี่ยก็แทบจะมีสาขาเกือบทั่วประเทศอยู่แล้ว ดังนั้น ไม่แน่ใจว่ากลยุทธ์นี้จะใช้ได้นานแค่ไหนเพราะสินค้าทุกอย่างมีขาขึ้นมีขาลงมีช่วงต่างๆที่มันจะขายดีขายไม่ดีมีช่วงที่รับความนิยมมีช่วงเสริมความนิยมด้วย ดังนั้นวันนี้เมื่อ KrispyKreme ถ้าเราบอกว่าเดินกลยุทธ์ด้วย scarcity marketing หรือว่าการตลาดด้วยความหายากกลยุทธ์นี้จะเปลี่ยนเป็นกลยุทธ์ต่อไปก็คือการที่สามารถหาซื้อสินค้าได้โดยทั่วไปหรือไม่และก็ทำให้ KrispyKreme กลายเป็นสินค้าโดนัทที่แมสขึ้นคนสามารถหาซื้อได้มากขึ้น ได้หรือเปล่า ผู้ชมก็ลองคิดนะเราเป็นผู้บริโภคก็จริงแต่บางทีหลายๆเรื่องที่เป็นธุรกิจเป็นเรื่องของสินค้าเป็นเรื่องของการตลาด บางทีมันมีมุมที่ให้คิดต่อนะว่า สิ่งที่เขากำลังทำอยู่กับเราตอนนี้สิ่งที่เขากำลังเดินกลยุทธ์อยู่ตอนนี้เขาต้องการจะบอกอะไรเราเขาต้องการที่จะสร้างอะไรให้กับเรานะครับ และนี่คือ SumUp ครับทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกับผมต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์นะครับอย่าลืมนะครับติดตาม SumUp ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับทาง ConnectTheDots ในทุกช่องทางของเรานะครับ Facebook YouTube แล้วก็ Spotify Podcast ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ